ยังไม่รู้เลย สีเขียวอ่ะถูกต้องต่อไปสีอะไรครับ
สีแดงคือตัวเฮด
สีแดงคือตัว H มันมีสีเหลืองกับสีม่วงแล้วก็มีครึ่งวงกลมอ่ะดูในนี้สิมันเหมือนตัวไหน
เฮด อันไหนเฮดอะไรเฮด
มันไม่มี H แต่มันมีอย่างอื่นใช่ไหม่
นี
ใช่เก่งมากเอาสีแดงมา อุ้ยทำไมน้องนิวทำเป็นนะแม่ยังทำไม่เป็นเลย เก่งจัง อ่ะ อ้าวถูกต้อง
อันนี้ ก็ได้ก็ได้
ไม่ใช่มันมีที่ไหนแล้ว <laughs> อ่ะต่อไปสีอะไรครับ
สี
สีอะไร
นี่
ไม่ใช่แต่มันหมี
มีสีม่วงด้วย
<laughs> นิวแกล้งแม่นิวแกล้งแม่
มันมีสีม่วงด้วยเนี่ยมันมีสีม่วงด้วย
นิวแกล้งแม่อ่ะ
แม่จ๋ามันมีสีม่วงด้วยอ่ะ
อ๋อแต่มันไม่มีลูกศรให้ทำลูกเราต้องทำอันที่มีลูกศรอันไหนมีลูกศรให้ทำ
อันนี้
อันนี้คือลูกศรสีเหลืองลูกศรสีเหลืองหนูดูซิอันไหนที่มันเหมือนในนี้มั่ง
อันไหนก็กับสีเขียว
ลูกศรสีเขียวทำแล้วลูกศรสีเหลืองในนี้มีอันไหนเหมือนที่เหมือนลูกศรสีเหลืองมั่ง
ไม่มีไม่เห็นมีเลย
มีไหม มันในลูกศรสีเหลืองมันมีตรงไหนแล้ว ดูสิ
มันมีสีแดงกับสีเขียวด้วยมีสีแดงกับสีเขียวด้วย
อ๋อนิวก็ดูสิอันไหนมีสีแดงกับสีเขียว อันไหนหยิบสีเหลืองมา สีเหลืองอยู่ไหนอันไหนที่มันเหมือน
นี่
เขียวก็เหมือนเนาะแดงก็เหมือนเนาะเอาอันไหนดีอ่ะมันเหมือนทั้งสองอันเลยแต่อันนี้มันมีสีเขียวแค่อันเดียวแต่อันนั้นมีสีเขียวสองนิวว่าอันนี้เหรอ สีฟ้าก็เหมือนกันนะนิว สีฟ้าก็เหมือนกับอันนี้เลยแล้วเราจะเอาอันไหนดีอ่ะ เนาะ งั้นนิวต่อไปสีอะไรครับ ลองเอาอันนี้ก็ได้
สีฟ้า
สีฟ้ามันก็มีสีแดงกับสีเขียวนิวจะเอาสีอะไรก่อน อันไหนที่มันเหมือนสีฟ้าลูก
นี่
หยิบสีฟ้ามาอันไหนเหมือนสีฟ้าไปหาอันนั้น
นี่
ใช่ที่ไหนแล้วนี่สีฟ้าอยู่นี่ <laughs> อันไหนเหมือนสีฟ้าไปหาสิ
เอาสีเหลืองออกก่อนแล้วก็เอาสีฟ้ามา
อันไหนเหมือนสีฟ้า
นี่ ไม่ใช่นี่
นี่เหรอและอันไหนเหมือนสีเหลือง
สีเหลืองก็สีแดงเหมือนกันแบบนี้
อ๋อใช่ไหมอ่ะต่อไปสีส้มอันไหนสีส้ม
สีส้ม
อันไหนที่เหมือนสีส้ม
เนี่ย
มันไม่เหมือนนะดูดีๆแม่มัน
นี่
เหมือนไหม
จะเหมือน
มันทำหลอกเราเนาะ
เราเกิดเขาสอบ
ตรวจทดสอบตรวจทดสอบ
เสร็จแล้วก็เราเกิด
ใช่หรือเปล่าเนาะ
ขาด
เฮ้ยน้องนิวทำถูกไหมเนี่ย ว้าว อ๋อเหมือนน้องนิวจะทำถูกเลยแต่แม่มองดูแล้วเหมือนผิดข้อหนึ่งหรือเปล่าดูสิ มันงงๆเหมือนกันเนาะว้าวเฮ้ยมันสองข้อนี้สลับกันลูก
อุ้ย เอาไม่ใช่มันผิด
ใช่ทำยังไงให้มันถูก
ก็กัดแบบนี้แล้วก็แบบนี้แล้วก็ แบบนี้
ว้าวจะแก้ปัญหาด้วยตัวเองนะไอ้หมาน้อย
นี่อ่ะสีม่วงสีเขียวสีแดงสีส้มสีเหลืองสีฟ้า
ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษ
บู
ชี้ด้วย
และ เวอะ
red ลูก
Red
อืม
green apple
อืม อืม
purple green red orange yellow blue
เก่งไหม
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไม่อันนี้คือสามเหลี่ยม นี่คือสี่เหลี่ยมอะไรลูก
ไม่ได้เลยเขาขีดให้
อ่ะ
โลขึ้นขึ้น ขึ้นขึ้นขึ้
สามเหลี่ยมอันนี้สี่เหลี่ยม
น ขึ
แล้วก็สี่เห้ลี่ยม
น ขึ้นขึ้น
สี่เหลี่ยม แล้วก็สี่เหลี่ยม
ขึ้นขึ้น
แล้วก็วงกลมด้วย
ขึ้น
วงกลม
ขึ้น
วงกลม แล้วก็สี่เหลี่ยม ผืนผ้า สี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆ แล้วก็สี่เหลี่ยม แล้วแหลมๆเขาเรียกว่าอะไรลูก
ตำแหน่งเขาเรียกลำอะไรนี่เหรอ
นะครับ เขาเรียกว่ามันมีกี่เหลี่ยมแหลมๆมานับสิ
ลำอะไร สามเหลี่ยม
ถูกต้อง
อันนี้คืออะไร
สามเหลี่ยม นี่คือสี่เหลี่ยมผืนผ้า
ไม่ใช่โซกาบาก
อะไรนะตรงกระบอก
ทรงกระบอก
อ๋อตรงกระบอกเหรอ
แต่
ตรงกระบอกมันเป็นยังไงอะมันตรงกระบอกมันต้องเป็นเหมือนข้าวหลามไม่ใช่เหรอ
ไม่เหมือนกันหลาม
อันนี้สามเหลี่ยม
โซกระบอ
อันไหนครึ่งวงกลมนี่รู้จักครึ่งวงกลมหรือเปล่า
ก สี
ครึ่งวงกลมมันจะเหมือนวงกลมแต่มันมีครึ่งเดียว อันไหนเรียกว่าครึ่งวงกลม อันไหน
นี่
ใช่ ใช่ไหม มันคือวงกลมแต่มันมีครึ่งเดียวเขาก็เรียกว่าครึ่งวงกลม เก่งมาก